บอกเลยว่าวันนี้บอลเยอะมาก ดูจนขี้แตกขี้แตนแน่เลย <laughs> เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์นี้นะครับ มีหลายคู่เลยครับที่เราจะมาพรีวิวก่อนเกมกันวันนี้เป็นพรีเมียร์ลีกครับ วันนี้มีพรีเมียร์ลีกถึง หก คู่เลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งจนไปถึงสามทุ่มนะ มันแปลกตรงที่มันไม่มีคู่ดึกเลยนะวันนี้มีถึงสามทุ่มก็จบเลย มีหกโมงครึ่งหนึ่งคู่ครับ แล้วก็อีกห้าคู่เนี่ยจะเป็นคู่ที่เตะตอนสามทุ่มครับผม คู่หกโมงครึ่งเนี่ยจะเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดเอลแลนด์โรดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่วนคู่สามทุ่มเนี่ยก็จะมีแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เชลซีจะเปิดบ้านเจอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธแล้วก็ manchester united จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มครับผมจริงๆบอลเยอะนะแล้วก็ทีมใหญ่เตะทั้งนั้นนะแต่จะขาดแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับไปเตะวันต่อไปนะครับมันก็ถึงโค้งสุดท้ายแล้วแหละของบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่นัดตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังนำอาร์เซนอลอยู่แค่หนึ่งแต้มนะครับมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ในตอนนี้สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกมันจริงๆมันถึงโค้งสุดท้ายเลยแล้วลิเวอร์พูลยังมีโอกาสที่จะไปแซงแมนยูแซงนิวคาสเซิลอยู่นะครับผมส่วนสเปอร์ไบรตันเนี่ยก็ตามมาห่างๆเอาเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อนคู่หกโมงครึ่งครับจะเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเปิดเอลแลนด์โรดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้ฟอร์มก็แย่มากครับกำลังหนีตกชั้นอยู่ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วก็โอกาสก็เปิดกว้างมากครับสำหรับนิวคาสเซิลเอ่อตอนนี้นิวคาสเซิลอยู่อันดับสามมีหกสิบห้าแต้มแข่งสามสิบสี่นัดชนะสิบแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้ห้าเกมยิงได้หกสิบเอ็ดประตูเสียยี่สิบเก้าประตูประตูได้เสียบวกสามสิบสอง ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับอยู่อันดับสิบเก้าเลยแข่งสามสิบห้าชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้สิบเก้านัดเลยนะครับยิงได้สี่สิบสี่เสียหกสิบเก้าประตูได้เสียลบยี่สิบห้านะครับมีสามสิบแต้มคือตอนนี้ผู้เล่นที่พร้อมลงสนามในทั้งสองทีมเลยลีดส์ยูไนเต็ดลีดส์ยูไนเต็ดในวันนี้จะขาดสี่คนครับตามรายงานมีไทเลอร์อดัมสจวตดาวลาสกับหลุยส์ซานิตาล่าเนี่ยลงไม่ได้แน่นอนส่วนเลียมคูเปอร์เนี่ยต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับนักเตะที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะครับมันก็คือผู้รักษาประตูเนี่ย ในเกมที่แล้วเนี่ยลีดใช้แอร์ล็อบเลสนะ ส่วนเมสซิเยเนี่ยตกเป็นตัวสำรองวันนี้ผมคิดว่าเซียมอันเดอร์ไรเนี่ยน่าจะใช้ล็อบเลสอีกเหมือนเดิมเซนเตอร์แบ็กก็คาดว่าน่าจะเป็นโวเบอร์กับคอร์สนะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยจูเนียร์ฟิโป้แบ็กขวาลูคไอริงปีกซ้ายซัมเมอร์วิลกองกลางเนี่ยมาร์คโลค่าน่าจะยืนคู่กับเวสตันแมคเคนนี่ครับปีกขวาน่าจะเป็นแจ็คเฮนดิสันกองหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งยอนโต้แล้วก็แพทริกแบมฟอร์ดครับผมเราไปทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างนิวคาสเซิลเนี่ยวันนี้มีผู้เล่นที่มีรายงานว่าบาดเจ็บอยู่สามคนครับมีเอมิลคาร์ฟจามาลลัสซิลแล้วก็ชอนลองสตาฟนะครับนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามได้หมดผู้รักษาประตูวันนี้นิกโป๊ปแน่นอน ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเซนเตอร์แบ็กเนี่ยน่าจะเป็นฟาเบียนแชร์ยืนคู่กับสเวนบอตแมนนะครับวันนี้แบ็กขวาคีแรนทิปเปียแบ็กซ้ายแดนเบิร์นกองกลางเนี่ยก็จะมีทั้งจูลินตันบูโน่กิมาไลแล้วก็โจวิลล็อกครับวันนี้น่าจะพร้อมแนวรุกอย่างมิเกลอาเมรอนอเล็กซานเดอร์อีซักอเล็กแซมแม็กซิแมงวันนี้กลับมานะพร้อมนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือสำรองนะครับสำหรับแม็กซิแมง คือถ้าแม็กซิแมงไม่ลงก็อาจจะเป็นคาร์ลัมวิลสันอะไรพวกนี้นะครับผมเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมนั้นส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับลีดส์ยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้สี่เสมอแค่หนึ่งครับเป็นการเสมอลีดส์ยูไนเต็ดในบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งนอกนั้นแพ้รวดครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง เกมล่าสุดแพ้บอร์นมัธ สี่หนึ่ง แพ้ฟูแล่ม สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ลิเวอร์พูล หกประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห ฟอร์มแย่มากสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ส่วนนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล สองศูนย์ นะครับทั้งที่เล่นดีมากๆในเกมนั้นนะแต่ก็แพ้ส่วนเกมอื่นก็เป็นการชนะเซาแธมป์ตัน สามหนึ่ง ชนะเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง ชนะสเปอร์ หกหนึ่ง แล้วก็บุกไปแพ้แอสตันวิลล่า สามศูนย์ นะครับที่บ้านแอสตันวิลล่า อืมผมก็คิดว่าในเกมนี้นะเกมคู่หกโมงครึ่งเนี่ย มันก็เตะไวมากเลยนะแล้วมันก็แดดแดดแดดน่าจะจัด <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย แล้วก็คืออืม ผมน่าจะไปทาง นิวคาสเซิลอยู่แล้วนะลีดน่าจะ ต้านไม่ไหวอะนิวคาสเซิลบุกไป นิวคาสเซิลน่าจะยิงได้เลยก็น่าจะเสียประตูเหมือนกันเอา สามหนึ่ง เลยนิวคาสเซิลบุกไปชนะลีดสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปเราไปดูที่คู่สามทุ่มกันบ้างคู่แรกเลยคู่แรกเนี่ยคริสตัลพาเลซนะครับจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธในวันนี้คริสตัลพาเลซตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางครับคริสตัลพาเลซนี่แข่งไปแล้วสามสิบห้าเกมเหลือแค่สามเกมครับชนะสิบเสมอสิบแพ้สิบห้ายิงได้สามสิบห้าเสียสี่สิบหกประตูแล้วก็ประตูได้เสียเนี่ยถึงลบสิบเอ็ดประตูเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีสี่สิบแต้มส่วน เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธเนี่ยแข่งสามสิบห้านัดแล้วเหมือนกันชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้ไปสิบแปดเลยยิงได้สามสิบเจ็ดเสียถึงหกสิบเจ็ดประตูครับสำหรับบอร์นมัธแล้วก็ประตูได้เสียลบสามสิบเลยนะครับ มีสามสิบเก้าแต้มในตอนนี้คือแย่พอๆกันตอนนี้คริสตัลพาเลซเนี่ยยังไงก็ไม่ตกชั้นแล้วนะครับเหลือแค่ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธครับที่ต้องรุ้นหนีตกชั้นอยู่ในตอนนี้คือบอร์นมัธเก็บได้แค่แต้มเดียวใช่ไหมก็จะ รอดตกชั้นทันทีนะครับผู้เล่นที่พร้อมลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้ฝั่งคริสตัลพาเลซวันนี้จะไม่มีนาธานเฟอร์กูสันเจมส์ทอมกินแล้วก็เจมส์แม็กอาเธอร์นะครับต้องรอเช็คความฟิตส่วนตำแหน่งอื่นๆพร้อมหมดผู้รักษาประตูแซมจอห์นสตันพร้อมครับผม อ่าเซนเตอร์แบ็กมาร์เกฮีโจคิมแอนเดอร์สันพร้อมแบ็กขวาเดนิเอลวาร์ดพร้อมแบ็กซ้ายไทลิกมิเชลพร้อมครับผมกองกลางก็จอฟฟี่ชลุปดูกเล่เอเซ่พร้อมหมดครับแนวรุกวันนี้วิลเฟรดซาฮาก็พร้อมจอร์แดนอายิวก็พร้อมแล้วก็มิเชลโอลิเซ่วันนี้ก็พร้อมครับส่วนทางฝั่งบอร์นมัธบอร์นมัธทีมเยือนเนี่ยวันนี้ขาดห้าคนครับไลอันเฟเดริกจูเนียร์สตานิสลาดมาคัตทาวเนียฮาเมตาเล่แล้วก็คีเฟอร์มัวต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตำแหน่งอื่นพร้อมผู้รักษาประตูวันนี้เนโต้วันนี้พร้อมลงสนามครับเซนเตอร์แบ็กอย่างเซเนซี่เคลลี่วันนี้พร้อมครับแบ็กขวาสมิธพร้อมครับแบ็กซ้ายมาทิอัสวีน่าวันนี้ก็พร้อมกองกลางโจรูทเวลกับเจฟเฟอร์สันเลอมาวันนี้พร้อมลงสนามแนวรุกไรอันคริสตี้ฟิลิปบิลลิงแดงโกออสตาล่าครับผมวันนี้พร้อมส่วนของหน้าตัวเป้าก็โดมินิกโซลังกี้ครับผมวันนี้ก็พร้อมเหมือนกันเกมแรกที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับจะเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ยสามารถบุกไปชนะ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธได้ถึงบ้านบอร์นมัธเลยสองประตูต่อศูนย์ครับในเกมนั้น แล้วก็ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซเนี่ยสามารถชนะได้สองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งครับเป็นการแพ้สเปอร์นัดล่าสุดหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสามแพ้วูฟแฮมป์ตันสองประตูต่อศูนย์เสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะเซาแธมป์ตันสองประตูต่อศูนย์ครับผมส่วน เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธเนี่ยห้าเกมหลังสุดสามารถชนะได้สามแพ้สองครั้งคือเกมล่าสุดเนี่ยบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้เชลซีสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีชนะลีดส์ สี่หนึ่ง ชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ แพ้เวสต์แฮม สี่ศูนย์ แล้วก็บุกไปเอาชนะสเปอร์ได้สามประตูต่อสองครับผมก็ถ้าดูแล้วมันก็สูสีแล้วก็ผมคิดว่าคริสตัลพาเลซเขาหมดลุ้นแล้วอาจจะเป็นการ rotation ก็ได้นะครับเหลือแค่สามเกมส่วนบอร์นมัธเนี่ยเก็บอีกแค่หนึ่งแต้มก็การันตีแล้วผมคิดว่าบอร์นมัธเนี่ยอืมฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ได้แย่นะครับก็สูสีกับคริสตัลพาเลซผมว่าบอร์นมัธมีแรงจูงใจมากกว่าน่าจะบุกไปเอาชนะได้แล้วกันเอาเฉือนๆหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม <laughs> อย่าเชื่อผมมากนะ เอาละเดี๋ยวเราไปต่อที่คู่ต่อไปเลยคู่ต่อไปเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟูแล่มนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้เจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบของตาราง น่าจะตกชั้นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเกมนี้ถ้า ถ้าไม่สามารถเก็บแต้มได้เนี่ยตกชั้นแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเซาท์แฮมป์ตันคือต้องชนะรวดแล้วก็ลุ้นให้ทีมอื่นแพ้นะครับมันก็ ยากนะสำหรับเซาแธมป์ตันนะครับตอนนี้เซาแธมป์ตันแข่งแล้วสามสิบห้าเกมชนะหกเสมอหกแพ้ไปยี่สิบสามเกมยิงได้สามสิบเอ็ดลูกเสียหกสิบสี่ลูกแล้วก็ประตูได้เสียลบสามสิบสามมียี่สิบสี่แต้มเองนะครับสำหรับเซาแธมป์ตันส่วนฟูแล่มนะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบของตารางแข่งไปแล้วสามสิบห้าเกมชนะสิบสี่เสมอหกแพ้ไปสิบห้ายิงได้ห้าสิบประตูเสียสี่สิบเก้าประตูประตูได้เสียเนี่ยบวกหนึ่ง แล้วก็มีทั้งหมด สี่สิบแปด แต้มครับลอยลำแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วไม่มีผลแพ้ชนะอะไรเลยครับในตอนนี้สำหรับฟูแล่มนะไม่มีผลแล้วไม่ว่าจะแพ้หรือชนะส่วนความพร้อมนะครับความพร้อมของทั้งสองทีมในตอนนี้เซาแธมป์ตันเซาแธมป์ตันเนี่ยจะขาดผู้เล่นไปสี่คนครับจะมีฮวนลอริออสโมฮัมเหม็ดซาลิซูโรมันปาโลแล้วก็เบลล่าคอชเชปวันนี้ก็ไม่ฟิตนะครับอีกคนนึงเนี่ยคือมีลิปลามินโต้นะครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาแต่ไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับสำหรับเกมนี้ตำแหน่งอื่นๆครับผมผู้รักษาประตูเนี่ยบาซาโนวันนี้พร้อมเซนเตอร์แบ็กน่าจะวันนี้น่าจะเป็นลียังโก้นะครับหลังจากเบลล่าคอชเชปเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็อีกคนหนึ่งเบียนเบดเล็กเนี่ยวันนี้พร้อมลงสนามแบ็คขวาคายวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็คซ้ายเมลเลนไนพร้อมกองกลางอย่างเจมส์วอร์ดเพาแล้วก็ลาเวียนะครับวันนี้พร้อมแนวรุกก็จะเป็นซูเลมาน่าอาร์มสตรองอัลคาลาเชียดัมวันนี้พร้อมลงสนามหมดเลยนะครับส่วนฟูแล่มฟูแล่มวันนี้ขาดสี่คนครับตามรายงานเลแวนโคซาวาก็ยังเจ็บอยู่ทิมลีมอันเดเปเรล่าแล้วก็แดเนียลเจมส์ครับผมสี่คนนี้มีรายงานว่าการบาดเจ็บนะครับส่วนผู้รักษาประตูวันนี้แบนเลโน่พร้อมลงสนามเซนเตอร์แบ็กทอซินอาราดาบิโอแล้วก็ดีออฟนะครับพร้อมลงสนามในวันนี้แบ็กซ้ายแอนโทนีโรบินสันแบ็กขวาเคนนี่เตเต้วันนี้พร้อมกองกลางอย่างเฮลิสันลีดเจ้าปริญญานะครับแล้วก็ทอมแคนนี่นะครับวันนี้พร้อมลงสนามปีกขวาเฮลิวิลสันปีกซ้ายวิลเลียนนะครับพร้อมกองหน้าคาร์ลอสเวเซนซูอุสเหมือนเดิมนะครับในวันนี้น่าจะพร้อมเหมือนกันส่วนเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะคือเป็นฟูลแฮมนะครับเล่นในบ้านชนะเซาแธมป์ตันที่บุกไปเยือนสองประตูต่อหนึ่งครับตอนต้นฤดูกาล เซาแธมป์ตันห้าเกมหลังสุดนี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มแย่เหมือนเดิมนะมีหน้าเลยถึงจะตกชั้นนะคือเสมอแค่เกมเดียวเสมออาร์เซนอลนอกนั้นแพ้รวดครับเป็นการแพ้ฟอเรสต์ สี่สาม แพ้นิวคาสเซิล สามหนึ่ง แพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ สองศูนย์ แล้วก็เสมออาร์เซนอล สามประตูต่อสามครับส่วนฟูแล่มทีมเยือนฟูแล่มเนี่ยคือห้าเกมหลังสุดก็ฟอร์มแย่เหมือนกันนะชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดเนี่ยชนะเลสเตอร์ ห้าสาม แล้วก็จะมีแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะลีดส์ยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่งครับผมผมคิดว่าเกมนี้นะเซาแธมป์ตันน่าจะไม่เอาอะไรแล้วฟูแล่มคือเล่นเอามันผมว่าฟูแล่มยังเป็นต่ออยู่ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่สมมุติถ้ายังไม่ยังไม่ตกชั้นนะเซาแธมป์ตันเนี่ย ถึงแม้จะสู้เต็มที่ผมว่าสู้ฟูแล่มไม่ได้ เอาฟูแล่มบุกไปชนะเซาแธมป์ตันแล้วกัน สองศูนย์ แล้วกันนะวันนี้ขอไปเซาแธมป์ตัน สองศูนย์ เอาละ ไปที่คู่ต่อไปคู่ต่อไปเนี่ยเราไปที่คู่แอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ วันนี้นะครับทั้งสองทีมเนี่ยลุ้นพื้นที่ยูฟ่านะครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยมีลุ้นมากกว่าแอสตันแน่นอนแอสตันน่าแค่ยูโรป้านะ เจ้าบ้านก่อนเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางนะครับแข่งไปแล้วสามสิบห้าเกมเหลือแค่สามเกมชนะสิบหกเสมอหกแพ้ไปสิบสามเกมเลยนะครับยิงได้สี่สิบหกประตูเสียสี่สิบสามประตูแล้วก็ ประตูได้เสียเนี่ยบวกสามประตูนะครับผมมีห้าสิบสี่แต้มส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยแข่งสามสิบห้านัดแล้วนะครับชนะไปสิบเจ็ดเสมอหกแพ้ไปสิบสองยิงได้หกสิบสี่เสียห้าสิบเจ็ดแล้วก็ประตูได้เสียบวกเจ็ดมีห้าสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับหกตอนนี้ตามหลังลิเวอร์พูลถึงห้าแต้มนะครับลิเวอร์พูลอันดับห้าก็ยากเหมือนกันสำหรับสเปอร์ความพร้อมของทั้งสองฝั่งวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเนี่ยมีรายงานนักเตะบาดเจ็บสองคนมีเจสสเตียแล้วก็แมตตี้แคทส่วนในรายของแมตตี้แคทเนี่ยน่าจะต้องรอ confirm อีกทีนะครับว่าพร้อมหรือเปล่าถ้าไม่พร้อมก็คงเป็นแอชลีย์ยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูเอมิลิโนมาร์ติเนสนะครับพร้อมลงสนามเซนเตอร์แบ็กก็อย่างไทรอนมิงเอลิเซ่คอนซ่าอย่างเงี้ยก็พร้อมวิงแบ็กก็อย่างอเล็กโมริโนเอสลียังวันนี้พร้อมอยู่แล้วกองกลางก็จะมีครับดักกาดหลุยจอห์นแม็กกินนะครับลีออนไบยี่จาคอบแรมซี่นะครับวันนี้พร้อมส่วนแนวรุกเนี่ยก็ยังมีออยลี่วัตกินแล้วก็เอมิลิโนบูเอนเดียครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามเหมือนกันส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์บ้างทีมเยือนสเปอร์เนี่ย วันนี้จะขาดสี่คนครับตามรายงานก็จะมีโรดิโกเบนทันกัวฮูโกยอริสเนี่ยสองคนนี้เจ็บอยู่แล้วยังไม่พร้อมส่วนคิมมองลองเล่กับไรอันเซซิยองเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งครับนอกนั้นพร้อมลงสนามหมดไม่ว่าจะเป็นเฟเซอร์ฟอสเตอร์ผู้รักษาประตูก็พร้อมเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็น่าจะเป็นคริสเตียนโรเมโรยืนคู่กับอีริกไดเออร์นะครับในกรณีที่เคมองลองเล่ไม่ฟิตถ้าลองเล่ไม่ฟิตเนี่ยจะมีเอเมอร์สันโรยาลอีกคนหนึ่งที่สามารถมายืนเป็นเซนเตอร์ได้นะครับวิงแบ็กก็จะมีเปโดปอโลกับเดวี่นะครับผมส่วนกองกลางโอลิเวอร์ซิคิปปีแอร์ฮอยเบียร์อย่างเงี้ยก็พร้อมแนวรุกก็จะมีพร้อมหมดไม่ว่าจะเป็นริชาร์ลิซอนซอนเฮอร์มินแฮร์รี่เคนหรือว่าจะเป็นคูรูเชฟกี้นะครับพร้อมในวันนี้แอสตันวิลล่ากับสเปอร์เนี่ยเจอกันเกมแรกเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งมกราเลยนะครับเป็นแอสตันวิลล่าสามารถบุกไปชนะสเปอร์ได้ถึงบ้านเลยสองประตูต่อศูนย์ส่วน ห้านัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเนี่ยชนะได้แค่สองเกมแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดนี่คือการแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับบุกไปแพ้แล้วก็มีบุกไปแพ้แมนยู หนึ่งศูนย์ ชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ แล้วก็บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนสเปอร์ครับผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามครับเป็นการชนะคริสตัลพาเลซนัดล่าสุดไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็จะมีแพ้ลิเวอร์พูล สี่สาม นะครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอแมนยู สองสอง แล้วก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิลเละหกประตูต่อหนึ่งแล้วก็เปิดบ้านแพ้บอร์นมัธสองประตูต่อสามครับผม ถ้าดูตามฟอร์มแล้วนะ คือแอสตันวิลล่าฟอร์มดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่ว่าสเปอร์เนี่ยนัดที่แล้วมันมีจุดเปลี่ยนคือการชนะคริสตัลพาเลซนี่แหละผมว่าสเปอร์แรงจูงใจเยอะกว่านะน่าจะบุกไป อย่างมากคือไม่น่าบุกไปแพ้ไม่น่าแพ้นะ แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้สเปอร์ชั่วโมงเนี้ยผมเอาเป็นเสมอแล้วกันนะมองไปที่เสมอเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ <laughs> ไปทางไปทางแอตตันนะเอาละเดี๋ยวเราไปต่อที่คู่ต่อไป คู่ต่อไปนี่เป็นเชลซีครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ตอนนี้ก็หนีตกชั้นอยู่ แต่ว่าก็โอกาสรอดสูงสำหรับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ส่วนเชลซีก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เล่นไปให้มันจบฤดูกาลแค่นั้น เจ้าบ้านเชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับ แข่งไปแล้ว สามสิบสี่ นัดนะครับเหลืออีก สี่ นัด แล้วก็ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบสี่ ยิงไป สามสิบสี่ ประตู เสีย สามสิบเก้า ประตู ประตูได้เสียตอนนี้ติดลบอยู่ครับ ติดลบ ห้า มี สี่สิบสอง แต้ม ส่วนทีมเยือน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ อยู่อันดับ สิบหก ครับ ตอนนี้แข่งไปแล้ว สามสิบห้า เกม ชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ไปถึง สิบแปด นะครับ ยิงได้ สามสิบสี่ เท่าเชลซีเลยนะ แต่ว่าเสียเยอะ เสีย หกสิบห้า ประตูครับ เกือบเท่าตัวสำหรับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะ แล้วก็ประตูได้เสียนี่ลบ สามสิบเอ็ด ประตูนะครับ มี สามสิบสาม แต้มในตอนนี้ ฟอเรสต์เนี่ย เมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วนี่ยังอยู่ในโซนนี้ตกชั้นแล้วนะ อยู่ดีก็พรวดขึ้นมานะครับ มันก็สูสีกันอันดับมันก็เป็นไปได้หมดนะ ความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ ทางฝั่งเชลซีก่อนผู้เล่นเจ็บเยอะเลย เชลซีเนี่ยมีรายงานว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยถึง แปด คนนะครับ ในวันนี้มีลิเจม มีเมสันเมาส์ อามันโดโบยา มาร์คูคูเรยา คาริดูคูลิบาลี มาคัส เบเตเนลี่ เบนชิเวล แล้วก็เวสลีย์ โฟฟาน่าครับผม ผู้เล่นคนอื่นสามารถลงได้หมดครับ ผู้รักษาประตูวันนี้คาดว่าก็คงเป็นเกป้าอลิซาบาลากาเหมือนเดิมครับ เซนเตอร์แบ็กเตียโก้ซินวาน่าจะยืนคู่กับบาดิเชียนะครับวันนี้ วิงแบ็กขวาน่าจะใช้เทเวอร์ซาลูบาครับหลังจากที่ลิเจมเจ็บ วิงแบ็กซ้ายเนี่ยคงไปเป็นเซซ่าอัสปีโกต้าครับ เพราะว่าเบนชิเวลก็เจ็บเหมือนกัน กองกลางวันนี้คอนเนอร์กาเลเกอร์ เอนโซเฟอร์นันเดส เอ็งโกโลกองเต้วันนี้พร้อมลงสนามหมด แนวรุกวันนี้ก็มีมูดิก มีเจ้าเฟลิก แล้วก็มาดูเอเก้ที่กำลังฟอร์มดีครับ วันนี้ก็น่าจะพร้อมนะครับ ยังมีตัวสอดแทรกอย่างอุบาเมยัง ลาฮีมสเตอร์ลิงอีกนะ ส่วนทางฝั่งน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เนี่ยมีผู้เล่นว่ามีรายงานอาการบาดเจ็บเนี่ยถึงเก้าคนเลยครับ เยอะกว่าเชลซีหนึ่งคนนะ เนโก้วิลเลียมครับ จูเลียนเบียงโคเน่ คริสวูด โอมาริชาร์ด ดีนเฮนเดอร์สัน สกอตแมคเคนนา แจ็คโคแบก จอนโจเชลวี่ แล้วก็กุสตาโวสกาป้านะครับ โอ้โหเก้าคนเลย นอตติงแฮมฟอเรสต์ คนที่พร้อมในวันนี้จะมีคิลเลอร์นาบาสผู้รักษาประตูวันนี้พร้อม เซนเตอร์แบ็กก็จะมีเอ็นเคตี้กับเฟลิเป้วันนี้พร้อมครับผม แบ็กขวาเซิร์ชออยเย่ แบ็กซ้ายเลนันโรดี้วันนี้พร้อมกองกลางก็จะมีไลอันเยสครับ มังกาล่า ดานิโล พร้อมหมดครับ แนวรุกก็จะมีเบนเนนจอร์สัน ไทโว อโวเนยี่ แล้วก็มอร์แกนกิฟไว้ครับ สามแนวรุกตัวโหดเนี่ย พร้อมครับตอนนี้ เกมแรกที่ทั้งสองทีมเจอกันในพรีเมียร์ลีกก็จะเป็น เล่นในเดือนมกรานะครับ วันที่หนึ่งมกราเป็นเชลซีบุกไปเสมอฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เชลซีห้าเกมหลังสุดเนี่ยสามารถชนะได้แค่เกมเดียวคือการ บุกไปชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง เกมที่แล้วนะครับ อีก สี่ เกมเนี่ยแพ้ แพ้อาร์เซนอล สามหนึ่ง แพ้เบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ แพ้เรอัลมาดริด สองศูนย์ แล้วก็แพ้ไบรตัน สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม ครับ เป็นการชนะเซาแธมป์ตัน สี่สาม แล้วก็ชนะไบรตัน สามหนึ่ง แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล สามสอง แล้วก็แพ้ manchester united สองประตูต่อศูนย์ครับ ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยสูสีกัน แต่ว่าเชลซีขุมกำลังดีกว่ามากๆครับ ผมว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ น่าจะ เฮ้ย ถึงแม้ว่าแรงจูงใจมันจะเยอะกว่า แต่เชลซีอ่ะเขาเล่นในบ้านแล้วก็กำลังกลับมา แล้ว สี่ เกมสุดท้ายของเชลซีเนี่ยต้องเล่นโชว์แฟนแฟนๆแล้วแหละว่า ยังมีหวังลึกๆนะ ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนยกแผงในฤดูกาลหน้านะครับ ผมว่าเชลซีเอาอยู่นะ เอา น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ อยู่ เอาเชลซีเฉือนแล้วกัน สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับเชลซี <laughs> เอาล่ะ เราไปถึงคู่สุดท้ายในวันนี้ก็คือคู่ที่ manchester united นะครับ จะเปิดบ้านเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับผม โดยตอนนี้ manchester united อยู่อันดับสี่ของตาราง ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยอยู่อันดับสิบสามของตารางนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยรอดตกชั้นแน่นอนแล้ว แล้วก็ลอยลำแล้ว ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนนะเกมนี้ ส่วนแมนยูเนี่ยต้องลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคงไปถึงนัดสุดท้ายเลยในการลุ้นนะนะ ตอนนี้แมนยูแข่งไปแล้วนะครับ สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบเก้า เสมอ หก แพ้ไป เก้า ยิงได้ สี่สิบเก้า ประตู เสีย สี่สิบเอ็ด ประตู ประตูได้เสียตอนนี้บวก แปด นะครับสำหรับแมนยู มีทั้งหมด หกสิบสาม แต้ม หกสิบสาม แต้มเนี่ยคือนำลิเวอร์พูลหนึ่งแต้ม แล้วก็ตามหลังนิวคาสเซิลสองแต้มนะครับ เกมที่แล้วน่าเสียดายนะแมนยูมีโอกาสขึ้นไปแซงนิวคาสเซิลนะ แต่ก็ <laughs> ทำไม่ได้นะ แพ้ภัยตัวเอง น่าเสียดายมาก ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตัน วูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยตอนนี้แข่งไปแล้ว สามสิบห้า นัดนะครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบเจ็ด นัดเลย ยิงได้ สามสิบ ประตู เสีย ห้าสิบ ประตู ประตูได้เสียลบ ยี่สิบ มี สี่สิบ แต้มในตอนนี้ ฝั่งผู้เล่นที่พร้อมลงสนาม เอาฝั่งแมนยูก่อนเจ็บเยอะเหมือนกันวันนี้ ราฟาเอลวาราน ลิซานโดมาร์ติเนส เจ็บไปก่อนหน้านี้แล้ว ฟันเดอร์เบกก็เจ็บ ทอมฮีตันยังไม่กลับมา สกอตแม็กทอมิเน่ก็ยังไม่กลับมา ฟิลโจนก็เจ็บยาวนะครับ มีทั้งหมด หก คนนะครับ ที่มีรายงานว่าบาดเจ็บตอนนี้ ส่วนคนอื่นพร้อมหมดครับผม มีดาวิดเดกิอาครับวันนี้พร้อม เซนเตอร์แบ็กเนี่ยต้องชั่งใจนะครับว่าลินเดเลิฟเนี่ยจะได้ยืนคู่กับลุคชอยหรือเปล่า ถ้า ต้องดูเทนฮากว่าเขาจะเอายังไงนะครับในเกมนี้หรือจะให้แม็กควายให้โอกาสแม็กควายเพราะชอ ก็หลังจากที่ไปแฮนด์บอลนะนัดที่แล้วก็อืมก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ส่วนแบ็กเนี่ยก็มีอารอนฟานบิซาก้าเดียโก้ดาโลไทเรลมาเลเซียวันนี้พร้อมลงหมดนะครับ ส่วนกองกลางวันนี้คาเซมิโร่เฟสคริสเตียนเอริเซนบูโน่เฟอร์นันเดสมาเซลซาบิเซอร์วันนี้พร้อมหมดผมคิดว่าคาเซมิโร่กับอิริเซนน่าจะได้ลงแล้วมันหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วก็อิริเซนเนี่ย คงฟิตแล้วในตอนนี้คงจะฟิตแล้วสำหรับคริสเตียนอิริเซนกลางรุกคงเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้ต้องดูว่ามาร์คซิยาวเนี่ยจะได้ลงไหม มาร์คซิยาวแล้วก็มีมาเซลซาบิเซอร์จะได้ลงเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับปีกเนี่ยผมว่าแรชฟอร์ดนะเขาไปเล่นปีกซ้ายเนี่ยอันตรายกว่าครับ คืออันตรายกว่าเล่นหน้าเป้านะเพราะว่าเขาจะได้บอลบ่อยถ้าหน้าเป้าเนี่ยต้อง มาร์ซิยาลก็น่าจะดีที่สุดในทีมตอนนี้แล้วถึงแม้ว่าจะ <laughs> อยากได้คนใหม่อะนะ <laughs> พูดจริงพูดจริง <laughs> ส่วนซันโชเนี่ยน่าจะเล่น ซันโชกับแอนโทนีคงเป็นแอนโทนีอีกเหมือนเดิมนะซันโชคงต้องรอโอกาสอยู่ที่มานั่งมานั่งสำรองนะครับในวันนี้ก็อย่างที่บอกไปแมนยูก็ขุมกำลังก็ไม่ได้แย่กว่าวูฟแฮมป์ตันเลยนะดีกว่าเยอะมากส่วนทางฝั่งทีมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยมีรายงานว่ามีการบาดเจ็บสามคนครับซาซาคาราซิตซิควินโยแล้วก็บูบาก้าตาโอเล่ครับผมที่มีรายงานว่าบาดเจ็บนอกนั้นพร้อมลงหมดผู้รักษาประตูคงเป็นโจเซสาครับวันนี้เซนเตอร์แบ็กเนี่ยวันนี้น่าจะเป็นนาธานคอลลินกับแม็กคิวมังนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายนี่น่าจะเป็นโตตี้แบ็กขวาเนี่ยเนลสันเซมิโดกองกลางลูเบนเนเวสเลมิน่านี่พร้อมลงสนามก็ปีกก็จะมีมาติอุสนูเนสเปโดเนโตอย่างเงี้ยก็พร้อมครับกองหน้าอย่างมาติอุสคุนย่าควางฮีชานเดียโก้คอตตาพร้อมครับโอ้โห ก็ชื่อชั้นก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับวูฟแฮมตันชื่อชั้นนักเตะในวันนี้ในวันนี้เนี่ยถ้าแมนยูสามารถเอาชนะได้ต้องรอลุ้นนิวคาสเซิลก่อนนะเพราะนิวคาสเซิลเตะก่อนนะเตะหกโมงครึ่งกับลีดเนี่ยถ้านิวคาสเซิลไม่ชนะแล้วแมนยูชนะเนี่ยก็จะขึ้นไปแซงนิวคาสเซิลแล้วแต่ถ้าแต้มชนะเหมือนกันก็จะยังอยู่ที่เดิมแต่ถ้าแมนยูไม่ชนะแล้วนิวคาสเซิลดันชนะแล้วจะห่างไปอีกนะตอนนี้ ส่วนวูฟแฮมป์ตันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วแล้วก็ไม่ตกชั้นแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตอนนี้อันดับสิบแปดเนี่ยมีสามสิบแต้มส่วนวูฟมีสี่สิบแต้มห่างสิบแต้มนะครับแล้วแต้มที่ให้เก็บเหลือแค่เก้าแต้มนะครับยังไงวูฟก็ไม่ตกชั้นแน่นอนครับวันนี้เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับเป็นแมนยูบุกไปชนะวูฟแฮมป์ตันเมื่อต้นฤดูกาลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบุกไปเฉือนห้าเกมหลังสุดของแมนยูเนี่ยก็กลางๆนะแต่ว่าแพ้แพ้มาสองเกมแล้วแต่เป็นการแพ้เกมเยือนนะครับแมนแมนยูวันนี้จะได้เล่นในบ้านครับผม แมนยูเนี่ยนัดล่าสุดแพ้เวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็แพ้ไบรตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็จะมีชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ เสมอสเปอร์ สองสอง แล้วก็ชนะจุดโทษไบรตันในเกม เอฟ เอ คัพนะครับผมส่วนวูฟแฮมป์ตันวูฟแฮมป์ตันเนี่ยฟอร์มดีนะห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้ไปสองเกมเท่านั้นมีการชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมที่แพ้นะครับเป็นเกมที่แพ้ไบรตัน หกศูนย์ แล้วก็แพ้เลสเตอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม สูสีถ้าเรียกเรียกว่าฟอร์มนะฟอร์มสูสีกันแต่ว่าขุมกำลังเนี่ยแมนยูดีกว่าพอสมควรความมั่นใจได้เล่นในบ้านแมนยูก็ดีกว่ามันก็ต้องแมนยูสิใช่ไหม <laughs> เอาเป็นยังไงดีเอาเป็นแมนยูชนะนะผมว่าชนะแน่นอน <laughs> มันมันแรงจูงใจมันดีกว่านะแมนยูน่าจะชนะนั่นแหละแต่ว่า เฮ้ยสกอร์หรือว่ายังไงเนี่ย มันก็มีโอกาสแพ้ มันออกได้สองนะโอ้ปวดหัวไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เอาเป็น แมนยูเฉือนแล้วกันสองประตูต่อหนึ่งครับแมนยูเฉือนสองหนึ่งสองหนึ่ง โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการคุยก่อนเกมของเรา ผมคิดว่าวันนี้บอลเยอะก็น่าจะสนุกนะครับสำหรับแฟนบอล แต่ว่ามันจะเหงาๆก็เพราะว่ามันเตะถึงแค่สามทุ่มแล้วมันก็จบเลย ก็ก็ไปดูบอลลีกอื่นแล้วแล้วกันนะ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe นะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับผม ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้ว ไป
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.